แรงมาพร้อมกับวิธีการเร่งแซงทุกการลงทุนครับ วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับ เป็น MAI Forum F1 Money เรามาจัดในงาน MAI Forum ครับ ช่วงที่ 2 นี้เราจะมาคุยกันในประเด็นเกี่ยวกับนวัตกรรมไทยและการเติบโตของธุรกิจเทคโนโลยีไทยครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้รับเกียรติจาก บริษัท Dexon นะครับ บริษัท Dexon เทคโนโลยีจำกัดมหาชน หรือว่า Dexon ซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับคุณนวรัตน์คำศรีผู้อำนวยการฝ่ายพาณิชย์และการตลาดของ Dexon แล้วก็ดร.อิทธิพัฒน์ ชินางกูลพิวัฒน์ครับประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินบริษัท Dexon เทคโนโลยีจำกัดมหาชนหรือว่า Dexon ครับ ขอบคุณทั้งสองท่านเลยครับที่ให้เกียรติกับทางรายการ F1 Money ของเราครับก่อนอื่นเลย ผมเชื่อว่าทุกคนอยากรู้จัก Dexon ว่า Dexon คือใครทำธุรกิจอะไรครับ
ครับก็บริษัท Dexon เทคโนโลยีนะครับหลักๆเราจะมี2ธุรกิจหลักนะครับ
ครับ
ก็คือธุรกิจตรวจสอบไม่ทำลายนะครับ
ครับ
ก็อันนี้จะเป็นธุรกิจเริ่มแรกของเราแล้วก็ธุรกิจที่2นะครับก็คือธุรกิจตรวจสอบท่อลำเลียงครับ
ครับ
สำหรับธุรกิจแรกของเราครับเราก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่อยู่ในตลาดเนี้ยมายาวประมาณ30ปีครับ เราก็เป็น นำวิศวกรไทยครับไปให้บริการนะครับในทั่วภูมิภาคนะครับ
ครับ
ส่วนธุรกิจที่2เนี่ยครับเรามองว่าเป็นธุรกิจที่จะเติบโตได้มากกว่าธุรกิจแรกธุรกิจแรกเราไประดับภูมิภาคธุรกิจที่2เนี่ยเราอยากไประดับโลกครับ
ครับ
สำหรับการตรวจสอบท่อนะครับ ในส่วนของการตรวจสอบท่อหลักๆก็จะมีอยู่3ส่วนครับตรวจสอบแบบทางกายภาพหรือว่าตรวจสอบ geometry ก็คือรูปทรงมีบิดเบี้ยวไหมหรือมีปัญหาไหม
ครับ
นะครับแบบที่2เขาเรียกว่าตรวจสอบแบบ pollution หรือตรวจสอบการกัดกร่อนนะครับ เวลาท่อที่แบบมีการใช้งานนะครับ มันก็จะมีเรื่องของการกัดกร่อนโดยสารเคมีต่อเนื่องผนังท่อจะบางลงบางลงแล้วก็วันใดวันหนึ่งอาจจะรั่วได้
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็จะมีการตรวจสอบที่เราให้บริการอยู่ อย่างที่3เขาเรียกว่าการตรวจสอบรอยร้าว หรือตรวจสอบแคร็กนะครับ ซึ่งเป็นการตรวจสอบที่มีมูลค่าสูง
ไอการตรวจสอบท่อสามส่วนนี้ครับมันมีความยากง่ายอะไรยังไงเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้างครับ
ครับก็จริงๆแล้วการตรวจสอบท่อ2แบบแรกนะครับก็จะมีให้บริการอยู่ประมาณ10รายในโลกนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นการตรวจสอบที่ ถือว่ามีความยากระดับหนึ่งนะครับในเอเชียก็น่าจะมีเรารายเดียวที่ให้บริการรูปแบบนี้
ครับ
ส่วนการตรวจสอบรอยร้าวเนี่ยครับเป็นเทคโนโลยีที่มันเกิดขึ้นในช่วงประมาณปี2020นะครับคือเพิ่งมีมาไม่นานเลยอะ
ปี2020ประมาณ 5-6 ปีก่อน
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
ซึ่ง เราก็เป็นประมาณ1ใน3บริษัทที่มีเทคโนโลยีการตรวจสอบเนี่ยครับ
1 ใน 3ของบริษัทที่มีอยู่ทั้งโลกเลยไหมครับหรือว่าไง
ใช่ครับประมาณนั้น
นะฮะ ที่สามารถตรวจสอบเป็นขั้นสูงที่บอกว่าตรวจสอบรอยร้าว ผมสงสัยอย่างหนึ่งครับว่าเวลาท่อมัน
ใช่
รั่วกับมันร้าวอะครับมันเหมือนหรือมันต่างกันยังไงอันไหนที่ดูร้ายแรงกว่ากันครับ
คือ
ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นท่อ corrosion ปกติที่ไม่ใช่รอยร้าวเป็นท่อรั่วนะคะ
ครับ
มันก็เหมือนการสึกกร่อนตามการใช้งาน สมมติว่าท่ออันนี้มีอายุการใช้งานคาดหวังว่าสัก 30 ปี เวลาใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยท่อก็จะบางลงบางลง
ครับ
จนอาจจะทำให้เกิดการรั่วได้
อ่า
ค่ะ แต่ถ้าเกิดท่อที่มีรอยร้าวหรือว่าเราเรียกมันว่า crack เนี่ยค่ะ มันจะเป็นเหมือนรอยแตกเหมือนเวลาเราหินดิดที่กระจกอะค่ะ มันก็จะเป็นรอย
ครับ
crack มันนี้ ท่อระเบิดในอนาคต
ระเบิดครับ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าค่อยๆสึกกร่อนเนี่ยมันไม่ใช่แบบท่อระเบิดขึ้นมาในอนาคต เพราะฉะนั้นรอย crack เนี่ยค่ะจะค่อนข้างทำให้มันส่งผลร้ายแรงมากกว่า
มีความเสี่ยงที่จะเกิดอะไรที่มันร้ายแรงมากกว่าถ้ามันเกิดรอยร้าว
ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะ
แต่ถ้ารอยรั่วมันก็แค่แบบ ของที่มันอยู่ในท่อมันค่อยๆรั่วเสียหายออกไป
ถูกต้องใช่
ฮะ ณตอนนี้ครับรายได้ของบริษัทนะครับเป็นยังไงบ้างครับรายได้ส่วนใหญ่มาจากในประเทศทั้งหมดเลยไหมหรือว่ามีสัดส่วนได้เป็นยังไงบ้างครับมาจากต่างประเทศด้วยหรือเปล่า
ครับปัจจุบันรายได้เราก็จะ ครึ่งหนึ่งนะครับมาจากรายได้ในประเทศ
ครับ อ่า
แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเป็นรายได้ต่างประเทศครับ คือ Dexon เนี่ยครับเรามีการให้บริการมากกว่า 50 ประเทศทั่วโลกค
ครับ
รับ
เน้นภูมิภาคไหนหรือว่าตลาดไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ครับจริงๆขึ้นอยู่กับส่วนของธุรกิจนะครับสำหรับ NGT ที่เกริ่นไปครับเราก็ให้บริการทั่วภูมิภาคเอเชีย ก็อันนี้ก็เป็นรายได้ที่เป็น baseline ส่วนหนึ่งของเราครับ ส่วนในเรื่องการตรวจสอบท่อเนี่ยครับก็จะเป็น หลักๆก็จะอยู่ในทั่วโลกเหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดตรวจสอบรอยร้าวเนี่ยจะอยู่ในประเทศที่มีท่อที่มีอายุมากท่อที่จำนวนมากอย่างเช่นสหรัฐอเมริกา
ครับ
หรือทวีปยุโรปเนี่ยครับจะมีความต้องการค่อนข้างเยอะ
ผมลืมถามอีกนิดนึงตรวจสอบท่อฮะท่อที่เราตรวจสอบมาเป็นท่ออะไรครับ
ส่วนใหญ่เป็นท่อขนส่งน้ำมัน ครับ
น้ำมัน
แต่ด้วย capability ของเราครับสามารถตรวจสอบได้ทั้งท่อน้ำมันท่อแก๊ส
ครับ
ครับ
นอกจากตรวจสอบท่อเราตรวจสอบอย่างอื่นด้วยไหมครับ
ก็ทุกๆอุปกรณ์ในโรงงานอุตสาหกรรมอะค่ะต้องการการตรวจสอบหมดเลย อยากให้มองเหมือนว่าเวลาเราทำงานเหมือนคนเราเนี่ยค่ะ ทุกๆปีอะหรือว่าแล้วแต่กำหนดการแล้วกันเราก็ยังจะต้องเข้าไปหาคุณหมอเพื่อตรวจสอบสภาพร่างกายในโรงงานก็เหมือนกันค่ะในทุกๆ
อ่าครับ
facility ก็จะมีข้อกำหนดว่าในทุกๆปีหรือทุกรอบเนี่ยก็ต้องการการตรวจสอบค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นข้อกำหนดของกฎหมายด้วยไหมฮะ
จริงๆเป็นข้อกำหนดเลยค่ะ อย่างสมมติว่าเป็นแท้งอันนึงก็จะบอกว่าข้อกำหนดเนี่ยต้องตรวจสอบอะไรบ้าง ตรวจสอบทุกๆกี่ปีอย่างเงี้ย
ครับ เดี๋ยวนี้นวัตกรรมใหม่ๆอะไรใหม่ๆเข้ามาครับ Dexon เองใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ในการทำธุรกิจยังไงบ้างครับ
อ๋อ ก็จริงๆแล้วในเทรนด์ช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของ AI แล้วก็ Data Analysis เนาะณปัจจุบันนะคะนอกจากเรื่องนวัตกรรมเนี่ยเข้ามาการความต้องการของลูกค้าเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้น
ครับ
อย่างจริงๆแล้วค่ะในอดีตเนี่ยอาจจะไม่มีการต้องการการตรวจสอบ crack แต่ณปัจจุบันเนี่ยรอยร้าวเนี่ยเริ่ม matter ขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นพอลูกค้าต้องการการตรวจสอบรอยร้าวความละเอียดก็มากขึ้น
ครับ
ปริมาณ Data ก็มากขึ้นค่ะ ทำให้จริงๆแล้วการส่งมอบ report เนี่ยจะต้อง take ระยะเวลามากขึ้น เพราะในการ analyze data แล้วก็จำนวนที่มากขึ้น ทีนี้ค่ะจริงๆทุกๆบริษัทที่ทำการตรวจสอบเหมือนกันเนี่ยประสบปัญหาเหมือนกันว่าเอ๊ะมันต้องใช้เวลาในการ analyze data Dexon เองอะค่ะก็พยายามเอา AI เนี่ยเข้ามา integrate ตรงนี้เพื่อช่วยในการ analyze data แล้วก็ส่งมอบ report ให้ลูกค้าได้ไวมากขึ้น
ครับผม แล้วสิ่งที่ จะช่วยผลักดันให้ Dexon ก้าวเข้าไปสู่การอย่างนี้บอกว่ารายได้ 50% มาจากต่างประเทศใช่ไหมครับ growth ต่อไปในอนาคตของ Dexon นะครับเพื่อที่จะก้าวไปสู่ความเป็นแบบระดับโลกมากขึ้นนะฮะเรามีวิสัยทัศน์หรือวางกลยุทธ์ยังไงบ้าง
ครับก็จริงๆในเรื่องของการเติบโตครับเราก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง
อืม
ถ้าเกิดย้อนกลับไปดูตั้งแต่เราเปิดบริษัทมาครับ เราเติบโตทุกปีครับ
ครับ
มีแค่ช่วงแบบวิกฤตน้ำมันหรืออะไรที่แบบเป็นช่วงone off period เนี่ย
อ่า
ที่รายได้เราไม่เติบโตอย่างต่อเนื่อง
ครับ
อย่างปีที่ผ่านมาเราก็เติบโตถึง 17% นะครับปีนี้เราก็วางแผนเติบโตถึง 20% แล้วเราก็ยังเชื่อมั่นว่าเราจะบรรลุเป้าหมาย
ครับผมแล้วอีกด้านหนึ่งครับความท้าทายคือโลก กำลังเปลี่ยนผ่านใน long term ใช่ไหมกำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่อะไรที่เป็นพลังสะอาดมากขึ้นลดการใช้น้ำมันอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างเช่นถ้าเป็นรถยนต์ก็เป็น EV อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ด้วยตะกี้ผมบอกว่าจะได้ยินว่าแบบ Dexon น่ะตรวจสอบท่อน้ำมันเป็นหลัก
ค่ะ
อันเนี้ยมันเป็นความท้าทายในอนาคตของ Dexon ไหมครับแล้ว Dexon กำลังปรับตัวยังไงบ้าง
ครับ ครับเดี๋ยวให้ทาง
เดี๋ยวนี้แป้งช่วยตอบได้ค่ะก็จริงๆแล้วอ่ะ
ครับ
Dexon ก็พัฒนาอุปกรณ์ไปเรื่อยๆ
ครับ
จริงๆ requirement นะปัจจุบันนะคะทางยุโรปแล้วก็อเมริกาเนี่ยเขา concern เรื่องนี้มากยิ่งขึ้น แล้วก็เหมือนลูกค้าที่เพิ่งตรวจสอบไปเมื่อสักเดือนสองสักปีที่ผ่านมาค่ะ เขาจะ convert ท่อที่ใช้อยู่จากท่อน้ำมันเนี่ยค่ะไปขนส่งไฮโดรเจน
ครับ
ทีเนี้ยค่ะ Dexon ก็เอาอุปกรณ์ของเราค่ะ ถ้าเกิดว่าจากท่อน้ำมันไปท่อไฮโดรเจนเนี่ยอย่างหนึ่งที่เขา concern มากๆก็คือรอย crack ก็คือรอยแตกในท่อ ค่ะในท่อที่เป็น
ครับ
phase แรกอันนั้นคืองานที่ประเทศฝรั่งเศส อันนี้พูดได้เพราะว่าหลังจากที่เราตรวจสอบเสร็จเนี่ยทาง Dexon กับลูกค้าค่ะไป present paper ด้วยกันที่งานเบอร์ลินที่เยอรมัน ก็คือลูกค้าเนี่ยต้องการเอาท่อนั้นไปใช้เป็นไฮโดรเจน เราก็ได้ทำการตรวจสอบ crack แล้วก็ตรวจสอบ corrosion ทุกองศาเลยค่ะ เพื่อตรวจสอบท่อที่จะเปลี่ยนผ่านจากท่อน้ำมันเนี่ยไปสู่ท่อแก๊ส
คือใช้ท่อเดิมเปลี่ยนจากขนส่งน้ำมันไปเป็นแก๊ส
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ไม่ใช่ท่อใหม่ใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วไม่ใช่ท่อใหม่แล้วก็จริงๆระบบท่อค่ะครึ่งหนึ่งของท่อทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาถ้าเกิดเขาจะมีพลังงานในอนาคต เปลี่ยนผ่านเกิดขึ้นนะคะ
ครับ
ก็คงอาจจะไม่ใช่ท่อใหม่ทั้งหมดก็คงจะใช้ระบบท่อเดิมค่ะในการเปลี่ยนจากน้ำมันเป็นแก๊สค่ะ
ซึ่งมันใช้ได้ใช่ไหมครับ
ก็จะต้องมีการตรวจสอบค่ะใช่ก็ต้องให้
อ่า
Dexon เนี่ยเข้าไปตรวจสอบดูก่อนว่าท่อใช้ได้หรือเปล่า
นั่นกลายเป็นว่ากลับกลายเป็นโอกาสมากกว่าความท้าทายหรือเปล่าครับหรือว่ายังไงฮะถ้าที่ผมฟังเนี้ย
จริง ค่ะ จริงๆ Dexon มองว่าเป็นโอกาสค่ะ
ครับ
ใช่
ครับซึ่งถ้าเกิดเราสามารถเอาท่อน้ำมันมาเปลี่ยนเป็นท่อไฮโดรเจนได้เนี่ยครับ มันก็สามารถลดต้นทุนให้กับลูกค้าได้มหาศาลครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ได้สร้างรายได้ให้กับ Dexon อย่างมหาศาลเช่นเดียวกัน
โอเค จากที่มองว่าเป็นความท้าทายตอนนี้เท่าที่ผมได้ยินเป็นกลายกลับกลายเป็นโอกาสซะมากกว่าไปด้วยซ้ำถูกไหมครับ
ใช่ครับเราก็มองว่าเป็นโอกาสที่ทำให้เราเติบโตได้แบบ hyper growth นะครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะครับ Dexon อะตอนนี้เท่ากลยุทธ์ในการเติบโตอะครับเจาะตลาดไหนเป็นพิเศษเลย
ครับจริงๆตอนนี้เทคโนโลยีที่เป็น flagship ของเราครับก็คือเทคโนโลยีเขาเรียกว่า เทคโนโลยี อัลตราโซนิกก็คือการปล่อยคลื่นเสียงไปที่ผนังท่อนะครับแล้วก็
ครับ
รับผลว่าแบบท่อมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ในตัวเทคโนโลยีที่เรา เป็นตัวชูโรงปัจจุบันนะก็คือเทคโนโลยีการตรวจสอบรอยร้าวนะครับ ซึ่งการตรวจสอบแต่ละครั้งมีมูลค่าค่อนข้างสูง
ครับ
นะครับ ก็ตลาดที่ใหญ่ที่สุดก็อยู่ในตลาดสหรัฐอเมริกานะครับกับยุโรป
แล้วตลาดเกิดใหม่อย่างฝั่งเอเชียหรือว่าในย่านอาเซียนบ้านเราอะครับมันมีโอกาสเติบโตอีกมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับจริงๆประเทศในกลุ่ม ตลาดเกิดใหม่เนี่ยก็จะเป็นประเทศที่แบบมีการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานเยอะ
ครับ
นะครับในเทคโนโลยีการตรวจสอบของเราเนี่ยครับก็สามารถตรวจสอบ เมื่อหลังติดตั้งนะครับเกิดขึ้นครับโดยเฉพาะการตรวจสอบแบบกายภาพหรือ geometry
ตอนนี้เทรนด์ของโลกอีกเทรนด์หนึ่งที่กำลังมาแรงในเรื่องของความยั่งยืนในเรื่องของ ESG ใช่ไหมครับตัว Dexon เองครับมีแผนที่จะพัฒนาเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมใหม่ๆเพื่อตอบรับกับเทรนด์นี้ยังไงบ้างไหมครับ
จริงๆเหมือนปีที่แล้วอะค่ะ Dexon อาจจะมีลงข่าวสั้นๆว่าเราอะได้ร่วมมือกับบริษัทที่ประเทศสหรัฐอเมริกากำลังคิดค้นอุปกรณ์ที่สามารถตรวจสอบท่อที่จะเอาไปใช้ในการขนส่งไฮโดรเจนค่ะ
ครับ
แป้งคิดว่าอันนี้ก็อาจจะชัดเจนว่าเราอะพยายามพัฒนาอย่างมากกับนวัตกรรมของเราเพื่อให้สามารถ support energy transition ในอนาคตได้ค่ะ
ครับผม
นอกจากไฮโดรเจนแล้วก็จะเป็นท่อที่ขนส่งคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะพวก carbon capture storage เนี้ยค่ะเราก็พยายามพัฒนาอุปกรณ์ของเราให้สามารถ support สิ่งนี้ได้นะ
ครับผม สรุปเลยแล้วกันครับโดยสรุปแล้วอะครับจริงๆแล้ว Dexon มีจุดแข็งอะไรที่ทำให้ น่าสนใจแบบถ้าสมมตินักลงทุนฟังแล้วอะครับน่าสนใจที่จะเข้ามาร่วมลงทุนกับ Dexon
ครับก็จริงๆของ Dexon เนี่ยครับเราก็ จุดแข็งก็คือเรื่องการพัฒนาคนและพัฒนาเทคโนโลยีเราก็พัฒนาทั้งสองด้านอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็การพัฒนาของเราครับเป็นการพัฒนาที่มีทิศทางมีตลาดรองรับอะไรครับ
ครับ ครับ
ก็จะเป็นจุดที่ทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องมาตลอดเวลา
ครับผมสุดท้ายแล้วครับอยากให้ท่านไหนก็ได้ครับฝากถึงนักลงทุนทางบ้านครับเกี่ยวกับ Dexon เลยครับ
นี่ CFO เลย
อาจจะเริ่มจากทาง commercial กันแล้วนะครับ
ได้ค่ะจากทางแป้งเลยอยากให้ทางนักลงทุนมองว่านวัตกรรมของ Dexon นะคะอุปกรณ์ทุกๆอย่างที่เราเรียกว่า High Technology เนี่ยพัฒนาที่ประเทศไทยแล้วเราก็ส่งออกไปทำงานทั่วโลกค่ะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่อเมริกาเหนืออเมริกาใต้หรือว่าแอฟริกาประเทศที่อาจจะไม่เคยได้ยินแทนซาเนียอย่างเงี้ยค่ะเราส่งไปหมดแล้วอยากให้นวัตกรรมไทยค่ะอันนี้สร้างชื่อเสียงไปให้คนทั่วโลกถ้าเกิดนักลงทุนสนใจหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอยากให้เข้ามาที่ Dexon หรือว่าสามารถติดต่อทางเราเพื่อเข้ามาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ
ครับผมยังไงวันนี้ทางรายการ F1 Money ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ